สวัสดีค่ะ Bonjour.
Ça va, Sawadika, bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien. Comment ça va aujourd'hui?
Ça va bien?
Aujourd'hui?
Oui.
Acheter, acheter snack, eau, thé, confiture, pain, crêpes, sauce tomate, porc, dessert, déodorisant.
Enchanté. Oh. Ok. C'est le mot?
Seulement.
Ok.
It's
On y va. Ah.
in the beginning it was only water. Hein, remember.
On y va. C'est parti?
Nam, beginning Nam.
น้ำโอเคค่ะ C'est parti.
C'est parti.
ไอ้น่ะเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำอะไรได้หลายหลายๆอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าร้องเพลงก็ได้จ้ะ น้ำหนักตอนนี้พี่น้องอ่ะน้ำหนักตอนนี้ ตอนที่ไอมาเนาะหกสิบสี่นะ น้ำหนักตอนนี้หกสิบสองแล้วดิเบิ่งคือว่าลงปานใดเนาะเพราะว่าแก้มไอมันตุ้ยไหมแก้มมันตุ้ยตรงนี้นะมันก็เลยเบิ่งยังว่าลงปานใดแต่ก็ขออีกจักสองโลเด้อบอกก็ได้อยู่เลยเนาะขึ้นเบิ่งแล้วกางเกงตรงนี้จนปีไอนะเป็นคนที่มีสวดทรงแต่พี่น้อง ไอหกสิบสี่หกสิบห้าแต่ก็เบิ่งคือแบบยังบ่ได้อวดปานใดเนาะถ้าเบิ่งส่วนเทิงอะนะแต่ว่าเบิ่งส่วนใต้นะคะ มันเยอะมันใหญ่นะคะฉันได้เว้าเลยไปเต็กแต่ว่าตอนนี้นะไอรู้สึกว่าไอชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากเลยนะตั้งแต่ไปตัดกรามมาเนี่ยไอมักหน้าเจ้าของตอนนี้ไอรู้สึกว่ามันเข้าเข้าที่แล้วมันละมุนในความรู้สึกของไอนะอาจจะว่าไอไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะอืมหกสิบสองกิโลนะตอนนี้ค่ะ ก็ไปย่างไปแล่นแล่นในบ่ปานใด กระดูกคุกคะคุกคะปานผู้เฒ่าโอ้ยอายุสี่สิบปี เจ็บแขนเจ็บขา กินข้าวกับแขนคือสิตายเนี่ยสมัยก่อนเนาะเห็นพ่อแม่แขนเข่าเลยหัวสำลักข้าวอ่ะนะเอาน้ำมาให้แม่เอาน้ำมาให้แม่เอาไว้ข้างๆหัวเพิ่นคู่มือนี่เป็นได้เจ้า บาปกรรมตามทันไวที่ดีเด้ถ้าลดลงจอยลงจะหน่อยนี่มันก็คงสิบ่มีเหนียง มันก็คงดีก็เก่าถ้าบอกว่าวันนี้อยากดูดี
Merci.
โอ้โหไหนดูซิดูดีหรือยัง
Only the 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 short.
<laughs> And the jeans กระเฟมไอ้ว่าภาษานี้เพราะว่าไอไอหูเป็นคำมันนะพี่น้องแล้วก็ไอก็มาปะติดปะเต่าเอา มันอาจสิบ่ถึกหลาย แต่ก็บ่เป็นอย่างมันเป็นการเริ่มต้นเนาะอย่างน้อยเฮาก็ยังกล้าที่สิเว้าเพราะว่าไอไปเรียนใน YouTube เพิ่นบอกว่า ถ้าอยากเรียนภาษาเก่งภาษาเฮาต้องกล้าเว้าผิดถูกยามัน แล้วทีนี้เฮายังบ่ได้รู้เอ่อประโยคที่สละสลวยนะพี่น้อง จับแพะชนแกะเอา อนาคตเดี๋ยวมันสิเปลี่ยนเองเฮาก็พยายามแบบบอกน้ำพ่อใหญ่แบบนี้ พยายามออกข้างนอก พยายามเบิ่ง YouTube แบบนี้อย่างน้อยเอาปีนี้อะได้แบบว่า ว่างูงูปลาปลาใส่ชีวิตประจำวันใดก็โอเคเนาะ
มื้อนี้บ่รู้ว่า น้องชายพ่อใหญ่เราสิมาหรือบ่นะ เพิ่นบอกว่าสิมากินกาแฟ ตอนบ่ายๆ เราจะพูดภาษา ฝรั่งเศสวันละคำนะคะ ป๊า
Yes.
อ่า C'est possible pour toi? Je voudrais manger à crêpe. C'est possible pour toi?
Oui, bien sûr.
It's good or not?
Oui, oui, c'est bon, c'est bon, c'est bien, c'est bien.
As Japan, Japan for perfect. Japan français
C'est c'est bien, c'est bien, c'est bien.
c'est bien. C'est pas parfait McDonald's.
Hein?
C'est pas. Je,
Si, tu parles bien français. Hein?
et toi seulement comprends.
Comprends? Non, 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 non.
Yeah, oui.
Demande à un autre. Euh,
เบิ่งอ่ะ ฝน
it's like in England, hein? Like in U K, hein, same.
นี่เลย I บอกกับพ่อใหญ่ว่า I would like to live in U K I บอก คนถามว่า pourquoi เราบอกทำไมนะ I บอกว่า ที่อังกฤษน่ะ หนึ่งคือภาษาเราก็ไม่ต้องไปเรียนเยอะเนาะเป็นภาษาอังกฤษเราก็แค่เรียนเพิ่มเติมสอง อ่าขับรถก็ฝั่งเดียวกันกับประเทศไทยฝั่งขวาเนาะ I talk about we go to live in England นะปะ อยากกินปู อยากกินปูขนมปัง แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีพี่น้อง คำนี้นะฮัดว่าตั้งแต่เมื่อคืน อยากกินปูเฮง ฉันต้องบอกผู้ใหญ่ว่า เป็นไปได้ไหมกับเธอ ที่ฉันอยากกินปูพรุ่งนี้ เอ้ย แบบเนี้ยนะ วันนี้อะนะ ฮัดไว้ได้เมื่อคืนเลย มาเมื่อนี้มันลืมไปว่ามันเป็นวันหยุดอยู่นี่มันบ่มีขายอยู่แล้ว ต้องไปในเมืองใหญ่ แต่มันในเมืองใหญ่มันก็ปิดเครื่องมือคือกันอยู่นี่ก็เลยบ่ได้ไปนะฝนกับบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดนางรมก็สิว่าสินึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่การุณเป็นแรงใจ กลางเหนือตะวันออกเกิด ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อินเตอร์มาเช่เด้อทุกคนถึงแล้วนะคะ คิดว่าวันนี้คนจะน้อย คนก็เยอะเหมือนเดิม ไป เอ้ย ฝนตกลิน อืมนี่อยากได้อ่ะป้า นี่ป้าสิบสองยูโร เศร้าเถาะ สิบสองยูโรก็แพงแท้ เอาเงินไปซื้อปลากินดีกว่าเนาะไป ซื้อปลาไปหนึ่งปลาตัวเนี้ย มีปลาแซลมอนด้วยนะวันนี้เขาเปิด Merci ปลามีเยอะมาก หอยแมงภู่ก็มีนะคะทุกคน
From Turkey, Turkey.
สอมตะกี้ C'est quoi?
This is uh, liver,
Merci. ไป
liver of uh,
ซื้อกุ้ง Liver of your pasta pasta pour toi.
We will be away in
ซื้ออันนี้ไปผัด ผัดใส่กุ้ง
There is no
Take back. โควิดโควิดน้ำ
two seventy.
You wanna try?
No, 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 no.
Petit beurre. ไป เอ๊ะ and
Tea.
T T
You which one? Because no, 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 no,
C'est pas là.
no, this is green tea.
Green tea.
That one. Kilo de bon. I think it is. Yes. <coughs>
ไป เอาไหมเนาะ ผม แล้วก็ซื้อทั้งหมดห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ยูโรเนาะพันเจ็ดพันแปดก็ ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ส่วนมากมันสิหมดปลาแพงขนาดเลยสำหรับไอปลาแปดยูโรนี่ถือว่าแพงนะทุกคน เราต้องเป็นผู้หญิงแกร่งจับ Farmer farmer ไป บงอะ
Non.
เอาถุงมาใส่รองเท้าบูทหน่อยป้าป้าเอ้ย มีคนถามว่าน้ำในก๊อกกินได้ไหมกินได้จ้ะแต่ว่ามัน มันบ่แซ่บพี่น้อง มันบ่สะอาด มันสะอาดดีแต่มันแซ่บบอกว่าเราบ่มักกินมัน ก็เลยซื้อน้ำขวดกินจ้ะ วันนี้จะแกงเห็ดใส่อันนี้ หมดเนี่ยเอาเหลืออันนึง แกงเห็ดใส่อันนี้หเห็ดเห็ดนางรมนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้แกงเห็ดหนึ่งปลา หนึ่งปลา ได้โบราณพี่น้องเอ้ย เลยไม่รู้ว่าสิแจกนะแต่ก็เลยคิดว่าเออ เก็บไว้กินนะนะ
เหลือสองถาด